สวัสดีครับ Banna Garage ครับ นี่ลูกค้า nx500 นะ เพิ่งรับรถมานะ ก็ เซ็ทโช้ค
จากฮาร์เลย์คันนี้มาตอนไหน
ครับ nx500 นะครับ ก็มาติดเซ็ทโช้คหน้าให้นุ่มนวลนะครับ ก็ จะขับขี่ได้อย่างสบายขึ้นนะครับ อันนี้เราถอดไปนะทำความสะอาดภายในนะครับ สนใจก็ มาลองนะ มาลองเซตดูก่อนนะครับ ไม่ต้องไปใส่อะไรเยอะนะครับ ใส่เยอะก็ไม่ได้ว่าจะดีเสมอไปนะครับ เราก็เอาแค่พอประมาณนะครับคันเมื่อสักครู่นี้ก่อนหน้านี้เนี่ยไหมเราก็จะดู crash bar ผมว่า crash bar ก็ใส่ประมาณนี้ก็โอเคนะครับ หาแบบหนาๆหน่อยนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามัน test กันอะไรยังไงนะ คือถ้าได้หนาๆมันก็จะแข็งแรงนะ เวลาล้มมันก็จะไม่โดนตัว body รถนะ save รถไม่ต้องไปเสียค่า part ชุดสีนะนี่ก็เป็นโช้คหน้านะครับ Showa เป็นผู้ผลิตให้นะครับ ข้างหนึ่งเป็น rebound ข้างหนึ่งเป็น compression นะครับ ก็ขาดแค่ระบบวาล์วนั่นนั่นเองนะ ไม่งั้นก็จะสามารถที่จะปรับได้ ปรับหนืดได้เหมือน เอ็กซ์ เอ ดี วี นะ ก็จะดีมากๆนะ อันนี้เราก็ ทำการถอดและ drain น้ำมันนะ เดี๋ยวเราจะรื้อนะครับทำความสะอาดระบบวาล์วน้ำมัน เซตด้วยน้ำมันของ Ohlins นะครับ โช้คก็จะนุ่มนวลดีกว่าเดิมนะครับ ก็เรียบร้อยนะ เซตน้ำมัน Ohlins นุ่มนวลไส้ดาวว่าน้ำมันก็ใช้เยอะนิดนึง
อยู่หน้าแนวอีกทีหนึ่งแล้วก็ไม่มีความปราณีด้วยนะที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยพอของจริง
ครับก็เรียบร้อยนะสำหรับการเซ็ทโช้คหน้า nx500 นะครับ สนใจก็แวะมาใช้บริการนะครับ ไม่ต้องทำเยอะนะทำนิดหน่อยนะ ทำนิดหน่อยจะได้ผลที่ดีมากนะ ราคาไม่แพงด้วยนะครับ เซ็ตน้ำมัน Ohlins ก็จบได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ